กินมาม่าค่ะทุกคนมาม่าหมูสับ บรรยากาศดีมากวันนี้ฝนจะตกละ
มันประกาศอยู่นี่อายุ
ข้าวเหรอ
เจ้าเมื่อวานแต่ไม่โดน เนี่ยวันนี้ มันคือลมแรงเอาถ้าลมไม่แรงนะ
วันที่29ถึงวันที่29ลมแรง ฝนจะตก อืดมาแล้วเนี่ย เส้น
ก็มันถึงบ้านเดียมาก่อน
ไป
นี่ครับ
อุ้ยร้อนไอ้ฟินมันไม่รู้พื้นโรงเรียนเปิดปิดวันไหนวันเราไปไม่ทั่วแล้ว
วันที่หนึ่งอ่ะ
เอ็นมันว่าไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
เอ็นมันว่าไม่รู้อ่ะ
รู้ไม่รู้เลย
แล้วถ้ามันว่าฟินโรงเรียนเปิดวันไหน
ได้พูดครับ
ไม่รู้มันกินมาแล้วเนอะ
ไปร้านนั่งมา
เออ
เดิน
ฝรั่งมันขี้เหนียวหน้านี้ ไปตลาดนัดซื้อของถูกๆมากิน
เดินเที่ยวกัน
กินลูกชิ้นน่ะฮอทดอกอะไรแบบนั้นนะ
รถไอ้อาร์มไม่ใช่เมื่อกี้จอดนี้
เอาไหม ไม่ได้กินข้าวค่ะทุกคนกินมาม่า
มันเติม
ที่ไหน
ไม่ใช่ไม่รู้รถใคร ใช่ได้มามันมาเข้าร้านแล้ว
อามไหน อามไหน
อาร์มรู้มันเก็บไหม
มันไปบำบัดยังไม่มาเทีย
ไอ้ล่าขี่ม้าเมื่อกี้นึกว่าไอ้ล่าไม่ใช่รถไอ้อาร์ม
ไม่ใช่มั้ง
นี่แกไปจำเรา
ไม่ใช่ เอ็มไปซื้อน้ำกินนะ
นี่คือ กลับเลยครับ
แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนก็เจอกันคลิปหมา พูดผิด แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนก็เจอคลิปหน้าจ้า <laughs> บ๊ายบาย